สวัสดีครับพบกับผมนะครับล่ำซำพรีเมียมไบค์และพบกับ XMAX เข้าใหม่คันวันนี้สำหรับตัวคันนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดสีเป็นเทานะครับ มุก diamond นะครับ ออกแสงจะมีประกายเป็นมุกฟ้าๆนะครับผม ล้อแดงนะครับ สภาพสวยสีสดใส ชุดสีสีล้อสภาพ 100%มาพร้อมกับเบาะสีแดงนะครับ ปาดใหม่จัดทรงหล่อๆเลยนะครับ ท่อเบิกใหม่นะครับ อาคาคอไทเทเนียมปลายคาร์บอนเช่นเคยนะครับโช้คหลังแต่งตรงรุ่นนะครับ ชิ้นดำสภาพสวยชุดสีสีล้อทุกอย่างของทางร้านสภาพ 100%นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 18 นะครับ ราคาเปิดไว้ประมาณ130,000เท่านั้นนะครับ ซื้อมาแต่งแบบนี้นี่ก็มีแสนปลายๆแน่ครับผมนะครับ ลูกค้าซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ใช้เงินเพียง 4-5 หมื่นบาทนะครับในการออกรถติดบูโรแบ็คลิสต์ทางร้านสามารถดันเคสออกได้หมดทุกเคสนะครับ สนใจคันนี้ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ลองมาฟังเสียงเครื่องสักนิดนึงนะครับผม สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ ควันไม่ไหลน้ำไม่ดัน ข้างไม่หอนนะครับ ยังไงก็สนใจคันนี้ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมร้านล่ำซำพรีเมียมไบค์ครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับ XMAX สภาพสวยตรงปกเช่นนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม